สวัสดีครับ ผมต๋องจากไทยประดิษฐ์ ซิลกี้ฟาร์ม วันนี้วันที่ 27 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2563 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 10 <laughs> เป็น EP สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที ถ้ามีเวลาก็ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขับรถไกลนะครับ คลอดหลายคลิปหน่อยนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 10 นะครับ EP ที่ 10 นี้ผมจะแชร์ประสบการณ์เรื่องนะครับ ประสบการณ์เรื่องการรักษาไก่ขี้แตกนะครับ ไก่ท้องเสีย ท้องเหลว ท้องเสียถ่ายเหลว ท้องเสียถ่ายเหลวนะครับ ก็เรื่องของขี้แตกเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนะมันก็จะมีอยู่แค่2เรื่องนะครับ 1คือได้รับแบคทีเรียนะครับ คือได้รับแบคทีเรียนะครับ คือทางไหนอ่ะก็ทางจากการกินนี่แหละนะครับ อันที่2คือไวรัสครับ ไวรัสบางอย่างมันทำให้ขี้แตกได้ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องรายละเอียดนะครับ แสดงอาการทางขี้แตกได้นะครับ แล้วก็ได้รับแบคทีเรียกับ3นะครับ3อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับไอ้ ทาสที่ชอบวิตกกังวลนะครับ ชอบให้ยา antibiotic คือยาฆ่าเชื้อนะครับ ยาฆ่าเชื้อที่ผสมวิตามินมานิดเดียวนะครับ แต่มียาฆ่าเชื้อเยอะมากนะอยากให้ไก่แบบแข็งแรงนะครับ กินป้องกันอะไรเงี้ย กินวิตามิน มันจะมีวิตามินชนิดหนึ่งที่ผสมน้ำมาแดงๆ และมีวิตามิน B12 อยู่แค่นี้เดียวจำไม่ได้ว่า0 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่เยอะๆในนั้นในยานั้นนะก็คือมียานะครับ เป็น antibiotic คือกินอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ พอกินอย่างต่อเนื่องปุ๊บยาฆ่าเชื้อพวกนี้นะครับ มันไปฆ่าเชื้อนะครับ มันไปฆ่าจุลินทรีย์ มันจะไปฆ่าแบคทีเรียนะครับ ไปฆ่าเชื้อโรคประจำถิ่นในร่างกายเรานะครับ ที่อยู่ในลำไส้ นะครับที่อยู่ในลำไส้ จากเดิมนะครับ ที่ลำไส้มันมีจุลินทรีย์ไว้คอยย่อยคอย ฆ่าเชื้อที่มันไม่ดีนะครับ ย่อยสิ่งต่างๆ ย่อยที่มันย่อยยากนะครับ มีจุลินทรีย์ย่อยนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์พวกนี้มันตายจากยาฆ่าเชื้อ เราก็จะไม่มีจุลินทรีย์ในการย่อยไก่มันก็จะขี้แตกได้นะครับ คนก็เหมือนกันนะครับ ถ้ากินยาปฏิชีวนะเยอะๆถ่ายเหลวได้นะครับ ถ่ายเหลวได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คลิปแรกๆของวันนี้นะครับที่ผมกล่าวถึงเรื่องนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ กับไข่ผสมกันแล้วให้ไก่กินเพื่อให้ได้กรดอะมิโนจำเป็นนะครับกรดอะมิโนจำเป็น ไก่ไม่มี เอนไซม์แลคเตสเอนไซม์ย่อยแลคเตสนะครับ ไม่มีเอนไซม์ย่อยนะครับย่อยนมอย่าเอานมสดให้ไก่กินนะครับ อย่าเอานมสดให้ไก่กินมันจะขี้แตกได้นะครับมันจะขี้แตกได้แล้วก็จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่ผสมมาในนมเปรี้ยวนั้นก็ให้กินเยอะไม่ได้นะครับผมใช้แค่1ช้อนโต๊ะผสมกับไข่ไก่1ฟองนะครับทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีเราจะได้กรดอะมิโนนะครับที่ถูกย่อยนะครับจากไข่ขาวนะครับแล้วก็จากนมให้ไก่กินไก่เขาได้รับกรดอะมิโนจำเป็นแล้วเขาจะ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็โตไว นะครับเทียบได้ หรืออาจจะเทียบไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวหาว่าไปเทียบชั้นนะเทียบได้กับอะมิโนสังเคราะห์ที่เขาขายแพงๆนะครับอันนั้นก็ขอข้ามไปสรุปแล้วเรื่องของขี้แตกเนี่ยสาเหตุมันก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ1ได้รับยาฆ่าเชื้อเป็นเวลานานอันที่2คือกิน จุลินทรีย์ที่มันให้โทษเข้าไปทางปากนะครับอันที่3มันก็คือเป็นไวรัสนะครับติดไวรัสนะครับแล้วก็แสดงอาการโดยท้องเสีย นะครับแสดงอาการโดยการท้องเสีย วิธีการสังเกตวิธีการดูเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ระบบทางเดินอาหาร ดูยังไงขี้แตกไงครับ ง่ายมากเลยโรคนี้นะครับเมื่อไหร่ขี้แตกเมื่อนั้นแสดงว่ามีความผิดปกติในระบบทางเดินอาหารไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันดับแรกขี้แตกขี้ไหลเป็นน้ำนะขี้พุ่งเหมือนเป็ดเลยฟิต นะมันกินน้ำเยอะครับมันกินน้ำเยอะนะครับกินข้าวน้อยมันก็ขี้เป็นน้ำใสๆออกมาทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องไม่เป็นมูกเด้อนะครับจะต้องไม่เป็นมูกอ้าว เลี้ยงพื้นทรายอ่ะ เลี้ยงพื้นแกลบอ่ะ ตัดอีกแล้ว เริ่มรำคาญแล้วนะครับ อ่ะเลี้ยงพื้นทรายเลี้ยงพื้นทรายเลี้ยงพื้นแกลบนะครับเลี้ยงพื้นทรายเลี้ยงพื้นแกลบนะครับ มันจะมองไม่เห็นขี้ มันมองไม่เห็นขี้ทำไงดีล่ะไม่ยากครับเอาไก่ออกมายืนบนพื้นปูนเนี่ยนะครับ ยืนบนพื้นปูนนะครับ เราก็ให้มันยืนอยู่แป๊บเดียวครับไม่ถึง10นาทีเดี๋ยวมันก็ขี้ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับพอมันขี้ออกมาอีกรอบหนึ่งเห็นแล้วครับว่ามันเป็นน้ำหรือมันเป็นมูกนะครับ นะ ถ้ามันเป็นมูกนะครับถ้ามันเป็นมูกเราก็ ให้ยานะครับแต่ถ้ามันเป็นน้ำเฉยๆก็ไม่ต้องให้ยาครับเพราะว่าไก่บางตัวนะครับไก่บางตัวมันร้อนนะครับมันรู้สึกร้อนมากกว่าคนอื่นเขามันก็จะกินน้ำมากนะครับพอมันกินน้ำมากปุ๊บนะครับมันก็จะ ขี้ออกเป็นน้ำทำไมมันไม่กินอาหารมันกลัวท้องมันอืดนะครับมันกลัวอาหารไม่ย่อยนะครับตัวมันร้อนมากๆนะครับระบบลำไส้มันจะทำงานไม่ดีไก่ที่เลี้ยงอยู่ในที่ร้อนๆเจริญอาหารไม่ดีนะครับระบบทางเดินอาหารไม่ดี นะครับมันก็จะไม่กินนะครับไม่กินอาหารเพราะกลัวจะท้องจะอืดนะครับเห็นไหมสมองเล็กๆมันฉลาดมากเลยนะเราต้องฉลาดตามมันนะครับ มันก็ได้กินแต่น้ำพอกินแต่น้ำปุ๊บมันก็จะขี้ออกมาเป็นแต่น้ำนะครับนั่งอยู่ก็ได้ยินเสียงฟิตฟิตนะครับเสียงขี้ไม่ใช่เสียงจามนะครับ นะครับต่อไปนะครับที่เริ่มเป็นมูกแสดงว่ามีความผิดปกติในระบบลำไส้แล้วล่ะครับนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เรามันสร้างนะครับ ปราการป้องกันตัวเองนะครับป้องกันไม่ให้จุลินทรีย์ที่ร้ายแรงนะครับมาเจาะทำลายมันนะครับมันจะสร้างมูกออกมาขี้ก็จะปนมูกครับ ขี้ก็จะปนมูกนะครับแล้วมันก็จะไม่กินข้าวไม่กินอะไรกินบ้างไม่กินบ้างนะอันนี้พวกน้ำย่งน้ำย่อยนะครับ <coughs> หลั่งมาเยอะทำงานมาเยอะนะครับขี้ก็จะออกสีเขียวๆนะครับขี้ก็จะออกสีเขียวๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมกับอหิวาไม่รวมกับ นิวคาสเซิลที่ทำให้ขี้เขียวนะครับนิวคาสเซิลก็ทำให้ขี้เขียวได้แสดงอาการโดยการป่วยซึมลงแล้วก็ขี้เขียวสักพักหนึ่งก็จะชักแงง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 มีอาการเสียเส้นนะครับประสาทเสียนะมันทำลายระบบประสาทนะครับนิวคาสเซิลก็จะแสดงอาการแบบนี้เช่นกันนะครับ นี่คือเรื่องของขี้นะครับเมื่อ แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์นะที่ให้โทษเจาะลำไส้ได้ขี้จะเป็นเลือด นะครับบางตัวขี้เป็นเลือดแดงเถือกเลยนะครับบิดเขาว่างั้นนะครับ รักษายากนะครับแต่ถามว่ารักษาได้ไหมรักษาได้ครับมันมียารักษาอยู่แต่ยาต้องหนักนะครับใจต้องหนักจับกอกยาปริมาณเยอะๆเลยนะครับหายได้นะครับหายได้แล้วอยู่ต่อได้นะครับอยู่ต่อได้แต่ว่าเราต้องทำความสะอาดโรงเรือนให้ดีนะครับมันมีขี้ทิ้งไว้ตรงไหนก็ทำความสะอาดให้ดีเป็นไปได้ก็ปิดนะครับ ปิดกรงนั้นนะครับปิดเล้านั้นแล้วก็หายาฆ่าเชื้อมาทำความสะอาดแล้วทิ้งไว้อย่างน้อยเป็นเดือนนะครับอย่างน้อยเป็นเดือน ระบบทางเดินอาหารมันก็มีอยู่แค่นี้ครับเวลามันแสดงก็คือแสดงมาทางลักษณะของการขี้นะครับขี้แตกนะครับขี้แตกก็มีอยู่เท่านี้แหละมันไม่หนีไปไหนเกินกว่านี้แล้วครับขี้เป็นน้ำขี้เป็นมูกขี้เป็นเลือดขี้เขียว ขี้เขียวขี้ขาวนะครับ มีอาการขี้เขียวขี้ขาวอยู่โรคหนึ่งที่มันเป็นเหมือนขี้เขียวขี้ขาวทำให้เราหลงประเด็นได้คืออาการของนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลมียารักษาไหมรักษาตามอาการนะครับฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไปเพื่อไม่ให้มันติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นมันเป็นไวรัสนะเขาว่ามันเป็นไวรัสนะครับ ที่มันติดต่อได้นะครับถ้ารักษาให้หายเราต้องเอาไปเลี้ยงที่อื่นเลยนะครับไม่หวังผลในการ ขยายพันธุ์นะครับเลี้ยงเพื่อให้เขามีชีวิตตามคุณธรรมนะครับตามคุณธรรมเขาอาจจะหายเป็นปกติได้นะครับแต่ว่า มันจะถ่ายทอดไปสู่ลูก เกิดมาลูกก็จะคอบิดได้เช่นกันนะครับแต่ขณะที่มันหายแล้วเนี่ยครับเลี้ยงรวมกับเพื่อนได้มันไม่ติดเพื่อนหรอกแต่ว่าเราจะสับสนเรื่องไข่เราจะหยิบไข่ไปฟักนะครับหยิบไข่ไปทำต่อนะครับมันอาจจะแสดงในรุ่นลูกนะครับเกิดขึ้นมาปุ๊บนึงสักพักเวลามันตกใจคอมันอาจจะบิดชัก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 ไปได้นะไก่พวกนี้จะตกใจและมีอาการเสียเส้นเร็วกว่าปกตินะครับบางทีใส่ไปในกล่องให้ลูกค้านะเลี้ยงมาแข็งแรงมากเลยครับ 3-4 เดือน 5 เดือนแข็งแรงมากเลยพอใส่ไปในกล่องปุ๊บมันพลิกแป๊บเดียวนะครับมันพลิกตัวแป๊บเดียวปุ๊บมันกลับมาอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันจะกลายเป็นชักไปเลยครับเสียเส้นนะเสียเส้นไปเลยมันเกิดจากไก่นะครับที่พ่อแม่มันเคยเป็นนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับหรือมันเป็นนิวคาสเซิลแล้วมันหายมันแข็งแรงดีแต่ตอนที่เราขายนะครับปุ๊บเนี่ยมันตกใจนะครับมันพลิกตัวนะครับ กลายเป็นไก่พิการไปได้เลยนะครับเสียเส้นแถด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 ส่วนใหญ่จะถ้าแถดแถดแถดแล้วถอยหลังไปนะครับ นะครับ ผิดปกติโดยปกติแล้วนะครับนิวคาสเซิลเป็นโป๊ะขี้เขียวขี้ขาวถ่ายเหลวขี้แตกสักพักหนึ่งไม่เกิน3วันมันก็จะค่อยๆตายไปนะครับเสียเส้นคอบิดนะครับเสียทรงตายไป ถ้าเราเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นขี้เขียวขี้ขาวให้จับแยกฝูงก่อนเลยนะครับใครเป็นจับแยกไปเลยนะครับไม่ว่ามันจะขี้เขียวขี้ขาวจากอะไรก็ตามแต่นะครับเราควรเป็นนิวคาสเซิลจับแยกไปแล้วเอาไปรักษานะครับไปรักษาซะ ครับ ก็สรุปนะครับสรุปแล้วนะครับเรื่องของไก่ขี้แตกไก่ท้องเหลวของท้องเสียถ่ายเหลวนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับสาเหตุมันก็มีอยู่แค่นี้หลักๆนะครับสิ่งที่เราสามารถนะครับสิ่งที่เราสามารถ กำจัดหรือลดได้นะครับลดได้คือ2อย่างครับอย่างแรกคือยาฆ่าเชื้อหรือแอนติไบโอติกถ้าไม่จำเป็นอย่าไปให้ไก่กินนะครับถ้าอยากให้ไก่กินวิตามินซื้อวิตามินมาซื้อแร่ธาตุมาผสมน้ำผสมอาหารถ้าผสมในอาหารได้มันก็จะดีครับมันไม่เน่าไม่บูดนะครับไก่กินได้นะครับแต่ถ้าผสมในน้ำนะครับไม่กี่วันมันก็จะบูดบางชนิดใช้ได้แค่24ชั่วโมงมันก็จะบูดนะครับไก่ก็จะกินน้ำบูดเข้าไปก็จะท้องเสียเหมือนเดิมนะครับวิตามินและธาตุนะครับส่วนวิตามินนะครับถ้าอยากให้ได้นะครับวิตามิน B รวมมีขายนะครับถูกของคนนี่แหละครับจับยัดเข้าไป2เม็ดไก่กินก็ไม่ตายนะครับกินเกินมันก็ขับออก นะครับนะอย่าไปอยากผสมวิตามินผสมกับแอนตี้ไบโอติกยาฆ่าเชื้อในน้ำสีแดงแล้วรู้สึกสบายใจสบายใจนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับไม่ได้ห้ามนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของพวกเราเองนะครับก็แนะนำว่าอยากให้กินวิตามินซื้อวิตามินมาให้มันกินอยากให้มันกินแร่ธาตุซื้อแร่ธาตุมาให้มันกินนะครับวิตามินชนิดเม็ดมีถูกๆเยอะแยะเลยครับวิตามินซีล้วนๆถูกๆก็มีวิตามิน B รวมก็มีมัลติวิตามินซึ่งมีวิตามินทุกอย่างเม็ดสีแดงๆนะครับของคนกินนั้นก็มีนะครับไปซื้อมาเถอะครับซื้อของนอกก็ได้ซื้อของสยามก็ได้นะครับมันถูกมากครับยาคนมันไม่เหมือนยาไก่นะครับมันไม่เหมือนยาไก่ยาไก่มันค่อนข้างแพง นะครับยาเฉพาะมันค่อนข้างแพงแต่สุดท้ายมันจะคือยาตัวเดียวกันนั้นไหมไปใช้ดุลพินิจในการดูอีกทีนึงครับข้างกล่องมันข้างซองมันมีเขียนบอกชัดเจนนะครับก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชร์ประสบการณ์ของผมนะครับไม่ใช่ตำรานะครับไว้เท่านี้นะครับเพื่อให้มือใหม่นั้นได้มีข้อมูลนะครับในการดูแลไก่ของตัวเองนะครับแล้วก็มีข้อมูลในการไปฟังต่อนะครับสารเรื่องต่อจากพี่ๆที่เขามีความชำนาญมากกว่าผมในอนาคตข้างหน้านะครับสุดท้ายนี้เหมือนเดิมครับขอให้เลี้ยงไก่ด้วยความสุขขอให้ไก่มีความสุขขอให้คนเลี้ยงมีความสุขขอให้ไก่แข็งแรงคนเลี้ยงแข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จในการเลี้ยงทั้งสันทนาการและเชิงพาณิชย์นะครับสวัสดีครับ